เปิดเบิ่งอันนี้ มันสิเป็นจั่งใด เข้า YouTube สวัสดีจ้า โอ้ โอเค มันตะแคงให้อยู่ ย้านมันบ่ตะแคง อ่ะ ฝากไปวางไว้ตรงนั้นน่ะ จอบเบิ่งแหน่เด้อ มันสิมีโฆษณาเด้งเข้ามาบ่ อุ๊ย มันไม่มีแอปเลยเหรอเนี่ย ทำไมหน้าเขียวอย่างงี้ อุ๊ย มีแต่คนหน้าเขียว ๆ เสียงเหนือชัดบ่ ปกติใช้เครื่องเก่ามันไม่ชัดเลยนะ
มันแล้วแต่แล้วแล้วแต่เราสิเลือกเอาสินะ
บ่แม่นเลย
ความชัดความ
บ่แม่น มันแบบระบบ
เกี่ยวนะไม่เกี่ยวเพราะว่ามันโทรศัพท์
ระบบอินเทอร์เน็ตมันไม่ได้ไง
เดียว
มันเป็นที่กล้องนำนะ
เออ
มันเป็นนำเครื่องอะ เห็นไหมรอบก่อนที่เขาไลฟ์ไปสามสี่ครั้งอะ ง่วงหมดเลยดูไม่ได้เลย อะไรแซ่บกว่ากัน
จัก กัน รสชาติมันออกไปเปรี้ยวๆหวานๆน้ำมันจะเดือด เดี๋ยวให้น้ำมันเดือดก่อนแล้วค่อยตัก หนูจะกินวุ้นเส้นหรือเปล่า ฮะ เอาวุ้นเส้นหรือเปล่า เอา
หรือว่ามาม่ามาลวกอายมัน
โอเคนะ ชัดดีอยู่ ถือว่าอินเทอร์เน็ตดีอยู่
แต่นครนายกร้อยว่านะ
ว้า สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีครับ สวัสดีครับ
จัดการแค่
หน้าสดเขียวมากเลยอ่ะ ใครเข้ามาแล้วทักทายหน่อยนะคร
เฮ้ยเฮ้ยัเฮ้ย
บทักทายหน่อยเด้อ ไหลทิ้งไหลขว้าง
เออมีทาง
มาไกลนะเนี่ยอยู่แก่งกระจาน ราชบุรี
ดอกนี้ เร็วๆเอา
จิ้มเปรี้ยวไปนะ อันนี้คืออย่างอ่ะ
เรียกพัก เด้อคุณสินเด้อ
อีก
แล้วไหนเธอตับมันไปไหนหมดเธอ
จะคุณ จะคุณครับ จะคุณกินเส้นมาม่าไหม
มีคอนเสิร์ตด้วยนะ เขายังไม่เริ่ม
ทำไมเจ้าคุณไม่เอาอ่ะลูก
เล็กก็ไม่เอาตัวนะ
เห็นบอ
เออ
ทำไมไฟมันพึบพับพึบพับ ไฟก็ไฟมันไม่ให้โดนกล้องเหรอ
นะ หนูเอาอะไรหรอกหนูเอาอะไร
ที่นี่แก่งกระจานเด้อ
นี่นะ กินน้ำโค้กเหรอ
มุเจ้า
กินเลยลูก
แม่แม่ใครเข้ามาแล้วก็ทักทายได้เด้อทักทายแน่
ระวังแก้วแตกระวังแก้วแตกตั้งตรงนี้
พูดคุยทักทายกันได้
เหนียว
อำเภอแก่งกระจานงานกินปลาเขา งานอะไรนะ งานอย่างเกาะ
เทศกาลกินปลา
เอองานเทศกาลกินปลา
ดอกเอานี่ฟัก
เดี๋ยวมันคุณจะมากิน
หลายคนมาแอบดู มาแอบดูซื่อๆ
น้อยละมึงตอบ
มาแอบดูแล้วก็บ่ทักทาย <laughs>
ไม่สุกเลยอีป้อ
มีคอมเมนต์อะไรขึ้นไหมไม่มี
รับไปไหมเนี่ย
โอ้โห ผ่านมานอกนี่โคตรดีเลย ปืดปืดปืดเลยอ่ะ
อุ้ยไม่อยากยาก
มันมีอีกไหมมาใส่
ไม่มี
นี่เลือดเร็วว่ะ
คือสดมากเลยอ่ะ
เป็นไรคะ
มีคนมาแอบดูหรือเปล่าเนี่ย เอาโหระพาเนี่ย ตัดโหระพาใส่
ว่าแม่
ว้าย ทำไมจะใจร้ายอย่างกับเราอย่างนี้
อะไรนะลูก เอาไหม
รอแม่แล้วจะให้แม่ทำยังไงล่ะแม่ยังกินอยู่นะลูก ไม่มีใครหยิบเลย
มาม่าเดี๋ยวก็ไปกินที่ห้องลูกมาม่าหนูอยู่ที่ห้อง โอ้ยเดี๋ยวแตกอย่าแตกไม่ต้องยกเอาก้มลงมาดูก้มลงมาดู
จ้า
มักกินผักบ่ ว้ายร้อน <laughs> ร้อนมาก <laughs> มีคนรู้จักเข้ามาสองคนมั้ง มีคนไลฟ์อยู่ <laughs> เดี๋ยวดราม่าอีก ยกถูกยกสด ยกสวยสดเดี๋ยวดราม่าอีก มาอย่างน้ำมันสีน้ำก็ได้เด้อแห้งกับไฟ ว่าจะเอามันใส่นี่นะออย
เอาเหรอโทษเด้อ
จริง ใส่เลยครับใหญ่ๆตั้ง
ของมีของมี
เขาลืมหรือเปล่า
อ๋อน้ำแข็งเลย โอ้โหน้ำลาย
สวัสดีจ้าสวัสดีทุกท่านทุกคนนะคะ มีคนอื่นบ้างไหม
ไม่มี
ไม่คุณ ตั้งข้างลงให้
แม่ดาวไหน
เดี๋ยวได้แล้ว
โอ้ยมีท่านผู้ชมห้าสิบคนนะไม่ใช่ธรรมดานะเนี่ย
แม่ทำไม
ไม่ต้องยกไม่ต้องยกเดี๋ยวมันแตกของเขาอ๋อ
เว้ยห้องอืม
ความวุ่นวายความวุ่นวายอย่าทำของพ่อแตกลูก
แม่ ออกไป
อะไรเหรอ
ออก
อะไรอะไร
ไป
ดูซิคืออะไรเหรอ
พี่คุณไปดูของพี่คุณไปลูกไป